ใครมา ใครมา พอดีเลยนะเราไปซื้อกับข้าวมาหนูดี เราไปซื้อกับข้าวมา โอ๊ยเจ็บเจ็บโอ้โห ป๊อกอย่าทำน้องป๊อกป๊อก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไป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  ไปไปไปกับข้าวอยู่กับแอด หนูดีอย่าไปยุ่งกับป๊อกนะลูก พี่ว่าจี พี่ว่าจี หนูดี โอ้ยหนูดี รู้ได้ไงวะ ไปซื้อกับข้าวมาพอดีเลย โอ้ย หนูดีมันแบบมันตัวหนักแล้วมันแน่นอะแล้วเวลามันกระโดดใส่เราอะ มันสุดยอดเลยนะ โอ้ยเหมือนเขี้ยวไม่มีมือขยุมหัวพี่บุ้งกี๋เลยวะ ไปหิวข้าวเหรอหิวข้าวกันยัง อุ๊ย จัดการให้หนูดี หนูดีอยู่ขาหนูดีอยู่ขาหนูดีอยู่ขา หนูดีอยู่ขา หนูดีอยู่ขา
ทะลึ่งดูตบ
อ๋อทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ หนูดี พี่ปุ๊ป้า ให้น้องดมหน่อย พี่บุ้งกี๋หิวเหรอ ให้น้องดมหน่อยบอกน้องรอนะ ตอง ตอง ป๊อก โอ้ยไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วไปพี่ป๊อกเข้าบ้าน แต่ถ้าเปิดประตูบ้านหนูดีก็จะเข้านะ ไม่เอาไม่เอาพี่ป๊อกไม่เอาลูกไม่เห่าลูกไม่เห่าโอ้ยไม่ขู่ลูก ถ้าหนูเล่นกับน้องไม่เป็นหนูไม่ต้องเล่น พี่ป๊อก อึ๊บอึ๊บ ไป ถ้าพี่บุ้งกี๋หิวพี่บุ้งกี๋ก็เข้าบ้านโอ้ยหนูที่เหยียบเท้าเจ็บอ่ะ โอ้ยอันนี้ก็ขู่แต่น้อง ไปตัวเองนะเข้าบ้าน ไปโอ้ยมุดมุดหนูดีรอก่อน หนูดีรอไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องหนูดีรอ เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวออกมา ไปหลังบ้านแล้วมั้งนะ เข้ามาไม่ได้หนูดี เข้ามาไม่ได้โอ้พี่ป๊อกพี่ป๊อกอย่าลูกอย่าหนูดีมาเข้าหลังบ้านทำไมไปออกไปลูกไปไป
นี่มันมาดันเขาหลังบ้าน
ไปออกไปไป
แม่มันมามัน
เออแม่ทำกับข้าวอยู่แม่ทำกับข้าวอยู่ไปไปไปหนูดีไปข้างนอกไปไปข้างนอกนะไป ไปไปไปข้างนอกไปลูกไปไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวฝนสับให้ไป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 ข้างนอก
ไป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 
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปลูกไปไปเนี่ยอย่าทำน้องอย่าทำน้อง
หนูดี หนูดีออกมา เฮ้ย อย่าให้ต้องดุมาหนูดีออกมา ป๊อกน้องจะออกไอ้ป๊อก
ป๊อกไป
ป๊อก
ป๊อกออกไป
ป๊อกหนูดีมา
ให้หนูดีออกไป
แม่ปิดประตูให้หน่อยจ้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ดี รอรอรอ รอลูกรอรอรอเดี๋ยวไปสับถ้าอยู่กับหนูดีก็หนูดีก็ไม่ได้กินสิ อ้าวแม่ล็อกบ้านเขาไม่ได้ ขอเข้าหน่อย เดี๋ยวเฟิร์นจะล็อกเลยหนูดีรอตรงนี้นะลูกนะเดี๋ยวได้กินนะคะไปสับไก่กันนะโอ้ยสงสัยหนูดีจะหอมอันนี้นะเนี่ย ไข่เจียวไข่เจียวหมูยอ หนูดีไปแล้วเหรอ หืหนูดีไปแล้วเหรอแป๊บเดียวเองไปแล้วเหรอ หนูดีไปแล้วเหรอ เอ๊ะเห็นหนูดีอยู่หลังบ้านไหม นั่งอยู่นั่น อ้าวอยู่หลังบ้านไป ไหน <laughs> เอ้ยเกือบไม่ได้กินนึกว่ากลับบ้านแล้วไป นั่งอยู่นี่แหละอยู่หลังบ้าน เราก็ไปหน้าบ้าน เกือบเสียดายตังค์แล้ว กินไปเลย กินไปเลยนะหนูดีเฟิร์นจะไปทำกับข้าวจะไปทอดกุนเชียงแล้ว บุยบุย บุยบุยวันหลังมาเวลาประมาณนี้นะลูกถึงจะได้กินนะคะ เด้เขากล้องเด้เขาไรเบอรี่พุ่นเด้นี่ จุ๊บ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 หัว